คุณรู้ไหมคะว่า Elonmusk ไม่เคยมองว่าวิกฤตคือปัญหา แต่มองว่าเป็นแรงส่งที่ทำให้เขาไปไกลกว่าคู่แข่งเสมอ ตอนที่เกิดวิกฤต supply chain ทำให้โรงงานผลิตรถยนต์ทั่วโลกหยุดชะงัก บริษัทใหญ่ๆ พากันลดกำลังการผลิต แต่เขากลับตัดสินใจสร้างโรงงานใหม่ที่เยอรมันทันที ทั้งที่หลายคนมองว่าเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงที่สุดในชีวิตเขา ซึ่งเขาเคยพูดไว้ว่า ความเพียรคือสิ่งที่สำคัญมาก และคุณไม่ควรยอมแพ้ เว้นเสียแต่ว่าจะถูกบังคับจริงๆ สำหรับเขาวิกฤตไม่ได้หมายถึงข้อจำกัด แต่มันคือแรงส่งของสนามพลังงาน ที่คนส่วนใหญ่หยุดนิ่งเกินกว่าจะคว้าโอกาสใหม่ไว้ได้ เขาไม่เคยปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในสนามพลังงานที่เต็มไปด้วยความกลัว เขาจะเลือกสร้างสนามพลังงานใหม่ โดยไม่รอให้สถานการณ์เหมาะสม และผลลัพธ์ก็คือ ในวันที่คนอื่นชะงัก เขากลับเป็นเพียงไม่กี่คนที่สามารถขยายขนาดธุรกิจได้อย่างก้าวกระโดด กฎแรงดึงดูดไม่เคยให้รางวัลกับคนที่รอความพร้อม แต่มันตอบสนองให้กับคนที่นิ่งพอที่จะตั้งพลังงาน ให้โลกทั้งใบเปลี่ยนตามจังหวะเขา ในทางธรรมะนี่คืออธิปติปารามิ คือการไม่ถูกกลืนไปกับพลังงานของฝูงชน แต่เลือกจะตั้งพลังงานของตัวเองให้ทรงอิทธิพลกว่านั้น สนามพลังงานในวิกฤตไม่ได้เลือกคนที่เก่งที่สุด แต่มันเลือกคนที่กล้าเข้าไปตั้งคลื่นพลังงานใหม่ ขณะที่คนอื่นยอมถอยแล้ว